ลองมึงนะครับเลย แล้ววะ <coughs> โอ้ยให้มันแห้งดำๆมันออกกัน ดำๆออกมันแซ่บครับ แซ่บอีหลี ลองดูนะครับ อื้อหือ สุดยอดเจ้า น้องพี่น้อง คันได้มาฮอด เขาอยู่ไสบ่
หาดจอมเทียน
หาดจอมเทียนครับ คันมาถึงมาฮอดนะครับ มาลองเบิ่งนะครับ
อยู่ไส
สุดยอดอีหลี
อยู่ไสปลาหมึกมัน
อยู่ในห้างนะครับ ใหญ่ อ้าว โอเค ขอบคุณครับ